สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ก็จะมาพาพี่น้องที่ตามแนวทางตัวเลขอาจารย์จากกำแพงเพชรครับผมอาจารย์จากกำแพงเพชรครับ เลขบนเพิ่น ตัววิ่งหลุดครับพี่น้องเนาะไปเข้าเลขล่าง ครับผม นี่คือเลขเลขบนเพิ่นว่า เลขวิ่งนี่เดินดียังไม่หลุดครับผมแต่ว่างวดว่างหันบนหลุดครับพี่น้องเนาะนี่บนแปดกับสี่ แต่ว่าเลขดับเพิ่นเอาอยู่เด้อครับผมยกเว้นสอง ดับบนทุกหลักไม่อยู่ครับผมครับ สำหรับเลขล่างครับผม เนี่ยครับพี่น้อง วิ่งล่างเจ็ดครับผมรองหนึ่งประกบสองกับสามครับนี่ ถือว่า มาครับพี่น้องเนาะเลขล่างเพิ่นดับทุกหลักสี่ก็เอาอยู่ครับผม ดับหลักหน่วยล่างหกก็เอาอยู่ครับนี่ ยกเว้นเลขบนเด้อครับผม ดับอยู่แต่หลักสิบเลขเด่นมามาครับพี่น้องเนาะก็คือว่า บนหลุดครับผมล่างเข้าครับสำหรับอาจารย์จากกำแพงเพชร สำหรับแนวทางตัวเลขอาจารย์จากนครพนมครับผมของหันเพิ่นให้สามเจ็ดเม็ดเดียวแต่ว่าเป็นเลขบนครับผมเป็นที่น่าเสียดายได้อครับผมเพิ่นส่งมาให้ก็มาเชียร์อ่าแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปครับพี่น้องเนาะลงแต่ชุดอ่า ว่างตัวเลขให้เม็ดเดียวครับผมก็คือเลขอยู่ใน ร้อยสิบหน่วยของเพิ่นแหละครับพี่น้องเนาะเพิ่นดึงออกมา มีหกหกสองพร้อมครับพี่น้องแต่น่าเสียดาย แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วแต่ว่าก็มาเชียร์ว่า หลายเกินไปครับผมประมาณสิบห้าคู่เดี๋ยวจะให้อาจารย์ ตัดก่อนได้อครับผมจึงจะขอลงหรือว่าพี่น้องอยากได้ชุดเต็มครับผม ครับอาจารย์จากนครพนม ครับว่างหันเพิ่นก็ เลขชุดร้อยสิบหน่วยของเพิ่นเขาอยู่เด้อครับผมเขาอยู่แล้วก็ เพิ่นส่งมาให้ อีกมือต่อมาครับผมอีกหลายมืออยู่ครับผม เป็นเลขชุดเต็ม สามตัวบนครับผมมีหกหกสอง ครับงวดนี้ยังค่อยมาว่ากันครับพี่น้องเนาะอาจจะเอาชุด อ่าปักหลักหรือว่าชุดร้อยสิบหน่วยไปเบิ่งก่อนก็ได้เด้อครับผมรอให้อาจารย์คัดเลขคักก่อน ครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์จากกำแพงเพชรก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับ
ก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์ จากกำแพงเพชรครับผม
ครับสวัสดีครับเก้ามาเชียร์สวัสดีนำเชียร์และสวัสดี เอ่อ เอฟ ซี ของ
ครับผม
เก้ามาเชียร์และนำเชียร์ทุกๆคนเนาะ
ครับ อาจารย์ กับ
ครับ
งบว่างานก็ถือว่าลางมากเนาะอาจารย์เนาะลาง
เออล่างมาขอโทษเอฟ
ครับ ครับผม
ซี หลายๆเด้อที่บนหลุด
บนหลุด
เข้า ยังว่าขึ้นเวทีใหม่กันเลย
<laughs>
<laughs> หลุดอีหลี
ครับ บนนะอาจารย์ครับผม เขาทั้งเด่นทั้งดับเลยครับผมเอาอยู่พร้อม ครับ เอา ก็ เลขบนนี่ถือว่ารุดเป็นครั้งแรกวะครับผม
ครับครับเพิ่งหลุดครั้งแรกนี่แหละ
ครับ บางหันแปดกับสี่
คนแปดกับสี่
เอา เรามางวดนี้ต่อครับผม ครับ สูตรเดิมว่าอาจารย์ครับผม
สูตรเดิมครับ
สูตรเดิมครับทั้งบนทั้งล่าง
งวดงวดนี้ เด่นชนดับทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้เด่นชนดับ
เออผมก็เลย
<laughs>
<laughs> พ่วงบนพ่วงล่างไปนำก็ได้แต่เลขมันคล้ายๆกันเลยหมดเนี่ย
ครับ ครับผม
แต่ เดี๋ยว สี่ ถ้าตัวดับดับตัวไหนที่ผมก็จะ ไม่ต้อง เออ คือว่ายัง ดับหลักสิบผมก็จะเอาไว้หลักสิบเนาะ
ครับผม
แต่ถ้า เอฟ ซี อยากกลับก็ มาว่ากันเนาะ
ครับ
มักส่วนตัวเนาะมักไผมักมันยังว่าล่ะ
ครับผม
ผู้มักดับผู้บ่มักดับ
ถ้าดับเป็นลักก็เอาง่ายไปอีกลักหนึ่งว่าครับผม
ครับถ้าดับหลักสิบก็เอาไปไว้หลักหน่วยเนาะ
ครับ ครับผม อืม
อันนี้
ก็ เริ่ม
เอาเลยเนาะ
ครับอาจารย์เริ่มที่เลขบนเลยครับผม
เลขบนงวดนี้เลขเด่นศูนย์กับสองครับ
หนึ่ง ศูนย์กับสอง
ครับ
ศูนย์กับสอง วิ่งบน เด่นบน
เลขบนศูนย์กับสอง
ครับ ครับ
แล้ว ก็ อ่าลองจับคู่เลยเนาะ
ครับผมสองตัวบน
ก็มีสองตัวบนก็คือสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่สอง
สี่สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ครับ
ครับ สามคู่
สามคู่ อ่าสี่ศูนย์กับสี่สองนี่ สี่มันดับหลักสิบครับลงอ่าถ้าจะลงทุนก็ลงทุนน้อยๆหน่อยเนาะ
อ๋อ
ผมผมลืมไปผมลืมบอก
ศูนย์สี่ป่ะครับ
เอาเอาเออให้กลับพร้อม
เป็นศูนย์สี่ครับผม
เออเป็นศูนย์สี่สองสี่
ศูนย์สี่สองสี่ ครับ
อ่าผมลืมบอกไปครับ
ศูนย์สี่สองสี่ ศูนย์สองเนี่ยว่าเป็นหยังนะครับผม
บ่บ่บ่เป็นอย่างครับ
ครับผมปกติ
ปกติ ไอ้ สามตัวก็มี สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สอง
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
แค่นี้ครับเลขบนครับ
ครับ สามคู่ครับพี่น้องเนาะ
ครับ บนนี่
มา
เลขผมจะดับ หลักสิบดับสี่ครับ
ดับบนหลักสิบ
ครับ
สี่ครับผม หลักหน่วยหลักร้อยไปได้ครับ
หลักหน่วยหลักร้อยไปได้
ว่าหันดับทุกหลับไม่อยู่นะครับ
ครับ ดับ ผมให้ดับหลัก หลักหน่วยเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ครับดับบนหลักหน่วย
เจ็ดครับ
เจ็ดครับผม สิบ
ทุกหลักทุกหลักนี่ห้าครับ
ครับ ดับทุกหลัก
ครับ
ห้า
ลองอีกงวดเนาะดับทุกหลักนี่เนาะ
ครับผม ครับ ลองมาอีกสักงวดครับผม
ครับเลขดับทุกหลัก บนก็มีแค่นี้ครับ
ครับอาจารย์ มาล่างครับผมวิ่งล่าง
วิ่งล่าง วิ่งล่าง วิ่งหนึ่งกับสี่ครับ
วิ่งล่างหนึ่งกับสี่ ครับ
ครับตัวประกบกับศูนย์กับสองครับ
ประกบศูนย์กับสอง
สี่หนึ่งครับ
สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์ครับ
สองศูนย์ครับ
ครับ
มีสิทธิ์ที่มานำกันแดนไหมครับผม ทั้งสอง
ครับ
สี่หนึ่ง แล้วก็สองศูนย์ครับผม ครับ อาจารย์มีชอบพิเศษป่ะครับผม
สี่หางเนาะ
ครับ
ชอบพิเศษ
ชอบพิเศษครับ
เลขล่างเนาะ
ครับผม
สองศูนย์ครับ
ชอบสองศูนย์
ครับ
ครับ นี่นะครับพี่น้องลองเบิ่งไปน้ำกันงวดที่สอง ครับ
ครับ
เลขบนก็ไม่น่าหลุดซ้ำเด้อครับผมครับเลขวิ่งอาจารย์ ครับ เลขล่างนี่ก็เห็นผลงานเพิ่นแล้วครับผมเพิ่นขึ้นเวทีงวดแรกครับผม เจ็ดสามสามเจ็ดกลับด้วยครับพี่น้องเนาะเลขชุดนี้คือกัน ครับ เอาอาจารย์ ก็มาเชียร์กะ มีโค้งสุดท้ายป่ะครับหรือว่า จุดเดียวเลยครับผม
อ่าเอาเอาชุดเดียวไปก่อนเนาะ
ครับผม
จะถ้าจังใดผมโทรหาใหม่เนาะ
ครับ
แต่ส่วนมากมันก็จะบ่มีดอก
ครับ
ผมแบบเป็นเลขสูตรคิดได้ก็ตามนั่นเลยนะ
แน่นครับผม บ่เปลี่ยนดูนะอาจารย์เนาะ
<laughs> ครับ
ครับ
ให้แล้วให้แล้วให้เลยให้แล้วให้เลยครับ
ครับ เอา
พอดีผมก็
ลองเบิ่ง
โทรหาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนาะเวลาทุ่ม
ครับผม
ทุ่มเก้านาทีมั้งผมว่าจะปล่อยวันนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ก็โทรไปก็น้ำเชียร์อาจจะยากอยู่เนาะ
ครับสายบุ ครับผมอาจารย์ต้องขอโทษขอไป
อ่าก็เป็นอย่างนั้นครับ
ครับ ครับก็มาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์จากกำแพงเพชรสนิเด้อครับผม ขอบพระคุณอาจารย์
ครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับอาจารย์จากกำแพงเพชรครับพี่น้องเนาะครับ ก็ถือว่างวดว่าหันเลขเพิ่นเขาลางแต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจทั้งบนทั้งล่างได้อครับพี่น้องไม่น่าหลุดซ้ำ กับหนึ่งตุลาคมหกสิบเจ็ดวิ่งบนศูนย์กับสองครับผมสองตัวบนศูนย์สี่ สองสี่ ศูนย์สองครับ สามตัวบนสี่ศูนย์สอง สองศูนย์สี่ซ้ำเม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะกลับกัน ดับหลักสิบบนสี่ดับหลักหน่วยบนเจ็ดว่ากันตามสูตรเด้อครับพี่น้องมักกะจัด ดับหลักร้อย อ่าดับทุกหลักคือห้าครับผมดับทุกหลักบนคือห้า วิ่งล่างหนึ่งกับสี่ครับมีตัวประกบศูนย์กับสองครับ ประกบคู่สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งและสองศูนย์เน้นไปที่สองศูนย์ครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ครับผม ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ